ช่วงที่กักตัวอยู่บ้านนะคะ สาวๆก็มัวแต่กินกินกินแล้วก็กินใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดแน่นท้องนะคะ วันนี้ขอแนะนำ FruityD ตัวนี้เลยค่ะ รวมถึงตัวนี้นะคะจะไม่มีอาการบีบลำไส้ด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากที่จะได้ผลลัพธ์คือพุงยุบแล้วนะคะ เพื่อนๆยังได้ผิวพรรณที่ดีตามมาอีกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนนะคะที่เพื่อนๆทานแบบหมูกระทะทานแบบแน่นๆท้องเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ใครที่ทานแบบนี้เป็นประจำนะคะ แนะนำให้ทานทุกวันนะคะ FruityD หนึ่งเม็ดก่อนนอน หนึ่งซองมี สิบห้า แคปซูลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแคปซูลด้านในกันเลย ด้านในจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ก็คือก่อนนอนวันละ หนึ่ง เม็ดค่ะ ให้ FruityD นะคะ ช่วยดูแลระบบร่างกาย เป็นการดีท็อกที่ปลอดภัย ได้ทั้งผิวพรรณ ได้ทั้งสมดุลร่างกายที่ดีด้วยค่ะ